สวัสดีค่ะพ่อแม่เพ่งสวัสดีค่ะวันนี้นะคะโอ้ยพี่น้องเอ้ยอยากกินเมื่อยเมื่อยเฮ็ดงานเมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้ออย่าจังไดสามเดือนกว่าแล้วพี่น้องบ่ได้กินตำบักหุ่งนะคะไม่ได้กินตำมะละกอเลยนะคะเฮ็ดงานหลายวันนี้อยากกินหลายพี่น้องตัดสินใจ เบิ่งเด้อจานสวดโมโกเลยพี่น้อง อะไรรู้ไหมคะคือเป็นลูกหัวกะหล่ำนะคะพี่น้องอ่าหัวเขาเรียกหัว อ่าหัวหัวผักกาดไหมคะนะคะเพราะว่ามีเพื่อน เอฟ ซี เขาแนะนำให้กิน อร่อยเหมือนมะละกอเลยค่ะพี่น้อง ดูดิกินหมดบ่นะว่าน้ำลายไหลพี่น้องหิว มาเด้อมาเด้อนำกันเด้อค่ะพี่น้องนะตำบักหุ่งแซ่บๆต้มขนมจีนค่ะพี่น้องเบ้ยรีบเลย แคบหมูค่ะเพิ่งทอดอาหารร้อนๆเลยนี่แหละค่ะแคบหมูกันรีแพรกันรีไซเคิลพี่น้องเวลาเราเฮ็ดนะคะเราทอดออกมากินทีละหน่อยอย่างเงี้ยมันจะกรอบได้กรอบอร่อยนะคะเนี่ยทำเองนะคะตากแห้งนะพี่น้องลูกบองวดนี่ดีใจภูมิใจบอกพี่น้อง ได้กินผักสวนเจ้าของผักกระถินยอดผักกระถินที่ซื้อเขามาค่ะพี่น้องต้นนั่นละสี่สิบยูโรนะคะแล้วก็ผักกาดนะคะครั้งแรกที่ได้กินของตัวเองแล้วก็มีถั่วงอกกับพี่น้องซื้อเขามาคิดดูสิคะผักกาดต้นสวยๆนะภูมิใจกับพี่น้องโอ้ยนี่แหละค่ะอยู่ไกลตลาดกับพี่น้องดูดิผักกระถินยอดอวบๆพี่น้องเบ้ยเบิ่งแน่สุมเลยพี่น้องบัดนี้อยู่ผู้เดียวนะคะอยากกินนะต้นข้างในเห็นบ่ค่ะนี่ก็ต้นหอมต้นหยังผักกำลังขึ้น อากาศร้อนค่ะพี่น้องนะคะแดดร้อนเลย มามามาพี่น้องน้ำลายไหลโอ้ยเนาะ สิเบิ่งข่าวไปนำซั่นเด้บัดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ โอ้ยเมื่อยหลายพี่น้องเอ้ยเนี่ยปูที่ไปจับมาจากฮอลแลนด์เด้อค่ะพี่น้องนะคะปูทะเลนะคะพี่น้องนะคะ ปูไข่พุ่นน่ะอุ้ยดูสิเดี๋ยวอากาศร้อนๆเนี่ยนะพี่น้องจะไปหาจับปูอีกก่อนตอนนั้นพาเพื่อนสาวไปจับปูพี่น้องเอ้ยไปตกอืมเบิ่งแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้ออืม อืมแซ่บอีหลีเผ็ดๆพี่น้องเอ้ย ขนมจีนครับพี่น้องนะขนมจีนนะฮะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินตำบักหุ่งแซ่บๆกัน ฟันก็ไม่ค่อยมี อืม อยากจะกินมือ นะ ส้มตำพี่น้องโอ้ยปูแม่ ตัวใหญ่ๆพี่น้องป้าซับเคิงเลย <coughs> ปูทะเลที่ต่างประเทศนะครับพี่น้อง <coughs> ซื้อเขากินเอาก็ได้ค่ะถ้าบ่มีเวลา เขาขายกิโลละห้า โลละเจ็ด นะฮะแล้วแต่เฮาไปจับเอาเองนะคะสุดยอดเลยแต่มันหลายขนาด <laughs> หาเก็บหอยพี่น้องเอ้ยนะ อืม กรอบมาก อยู่เมืองนอกเมืองนา บ่อดอยากค่ะ แต่อยู่นี่อดอยากเพราะหยังเห็ดค่ะพี่น้อง เขาบ่ให้ไปเก็บเห็ด อ่ะฮะ อือหือ กรอบสุดยอดฟันไม่ค่อยดีพี่น้อง แซะข้างหน้าเอา ถอนลงมาแล้วทางนี้ก็ถอนสองเล่ม ไม่หล่ะเมืองไทยก็จะไปหาเฮ็ดฟันค่ะพี่น้องนะประกาศล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเด้อพี่น้องตุ้ยๆกันนะ อืม สุดยอด หิว อืมเพราะว่าเขาบอกว่า หัวผักกาดนะครับพี่น้อง ตำบักหุ่งคือตำบักหุ่งเลยนะอร่อย อืม อยู่ข้าวไปด้วย วันนี้ไม่ไลฟ์สดนะคะ อืม อ่ามามาพี่น้องเผ็ดเผ็ด เผ็ดมาก กินเผ็ดไม่ค่อยได้กับพี่น้อง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ทางสื่อช่องแปด ก็ได้มีการรายงานข่าว โดยบอกว่าได้รับข้อมูลการสืบสวน
จากสวนเจ้าของต้นเจ้าของค่ะ
ของตำรวจเชิงลึกมา และก็ได้มีการจำลองเหตุการณ์ และก็เชื่อว่าตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ย้อนกลับไปเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว ได้มีการจำลองเหตุการณ์ว่า ช่วงเช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่น้องชมพู่ได้มีการหายตัวไป ทางตำรวจบอกว่าคนร้ายได้มีการเดินผ่านสวนยาง ตรงข้ามบ้านของลุงพล ไปบ้านของน้องชมพู่แล้วก็พยายามล่อลวงน้องชมพู่ ให้ตามขึ้นไป
น้ำปลาร้ามาราดก่อนเด้อพี่น้อง
โดยได้มีการตั้งข้อสังเกตว่า คนร้ายที่ได้พาน้องชมพู่ ตามขึ้นไปนั้น ได้มีการใช้มืออุดปากของน้อง จนทำให้น้องชมพู่นั้นหมดสติ ก่อนที่จะมีการนำตัวน้องไปทิ้งไว้ ในจุดที่มีการพบแหวน ที่ห่างจากสวนยางพารา
ทำปลาร้าทำเองกับพี่น้องทุกปีเลยนะฮะ
ตรงกันข้ามกับบ้านลุงพลขึ้นไป
หมักไว้เป็นปีแล้วก็ต้ม
จากการสืบสวนที่ผ่านมา
ปลอดภัยค่ะไม่เคยซื้อกินเลย
ได้มีการนำสุนัขตำรวจมาช่วยในการค้นหา
ป้ากับเฮ็ดขายค่ะพี่น้อง
สุนัขตำรวจจากหลายหน่วยงาน
โอ้โห ทำเพื่อลูกค่ะ
ในการค้นหาพยานหลักฐาน ก็ได้มีการค้นพบว่า
ปลอดภัย
สุนัขตำรวจทั้งสามหน่วยงานรวมไปถึง
โอ้
เจ้าป่าส้มสุนัขของน้องชมพู่ได้มีการดมกลิ่นจากบ้านพัก
เผ็ดจริงๆ
แล้วไปหยุดตรงที่จุดพบแหวน ทั้งสามสี่ตัว ที่ได้มีการว่านี้ นอกจากนี้ตำรวจยังได้มีการวิเคราะห์ถึงคนร้าย
ว้ายเผ็ดจริงๆพี่น้อง
โดยได้บอกว่า หลังจากที่ได้นำเอาน้องชมพู่
ไม่เคยกินเผ็ดอย่างเงี้ย เงี้ยอยากค่ะ
ไปปล่อยไว้ตรงจุดที่พบแหวน
เมื่อยจากงานพี่น้องเลย
ก็ยังได้มีการเดินทางออกไปจากนอกพื้นที่ มีการพยายามสร้างหลักฐานว่าตัวเองนั้นไม่ได้เป็นคนทำ และทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้มีการพบว่า ตัวคนร้ายได้มีการประวิงเวลาในการซื้อปลาเผา ก่อนที่จะมีการเดินทางกลับไปยังพื้นที่ และก็พบว่ายังไม่มีใครที่ยังไม่เจอตัว น้องชมพู่ทำให้คนร้ายได้มีการย้อนกลับไป หาน้องชมพู่ในตรงจุดที่ตนได้มีการทิ้งไว้ ก่อนที่จะมีการนำร่างของน้องชมพู่ที่อ่อนแรงนำไปทิ้งไว้ที่ภูเหล็กไฟ หลังจากนั้นก็มีการถอดเสื้อผ้าของน้องออก เพื่อหวังว่าจะเป็นการเบี่ยงเบนประเด็น
ถั่วงอกพี่น้อง
เหมือนกับว่ามีการถูกล่วงละเมิดทางเพศ แต่ในที่เกิดเหตุ กลับมีการทิ้งหลักฐานสำคัญ ก็คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เชื่อว่า คนร้ายได้มีการตั้งใจ ในการที่นำน้องชมพู่ไปทิ้งไว้ในจุดที่ว่านี้ ก่อนที่จะมีการไปปล่อยให้ดูเหมือนว่า น้องนั้นหมดอาหารและมีการพบว่าได้มีการเอามีดมาหั่นเส้นผม เพื่อที่จะเอาเส้นผมนั้นไปทำพิธีสะกดวิญญาณด้วย ตำรวจได้นำหลักฐานจากกรมวิทยาศาสตร์ จากการที่มีการพิสูจน์พลิกศพน้อง
อืมผักแม่พี่น้อง
ว่ามีรอยช้ำตรงปาก
ผักสวยมาก
และตรงที่เท้าก็มีรอยเหมือนหญ้าแฝกบาด
ปีแรกที่ได้กิน
และก็ดิน
นอกนั้นตายหมด
มาประกอบสำนวนคดีเพิ่มด้วย
ว้ายเผ็ดเผ็ด
จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุปรากฏว่า ในเวลานั้นตำรวจได้ไปเจอ มีเส้นผมของน้องชมพู่ตกอยู่ สามสิบหก เส้น และก็มีเส้นขนเพชรอีกหนึ่งเส้น ที่เป็นของผู้หญิง และตอนนี้ตำรวจได้บอกว่าสามารถตรวจ ดี เอ็น เอ จากเส้นขนเพชรได้แล้ว ว่าเป็นใครแต่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ เพราะว่ามันยังอยู่ในสำนวนคดี เพราะจะมีการนำไปจับตัวคนร้าย ตำรวจยังได้มีการยืนยันพบว่า ตอนนี้มีหลักฐานสำคัญที่จะมัดตัวคนร้ายในคดีของน้องชมพู่ได้อย่างแน่นอน ตำรวจบอกว่าตำรวจมั่นใจ คนร้ายก็คือ คนที่นำน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ และยังยืนยันว่าต้องมีการจับตัวคนร้าย ให้ได้ในเดือนมิถุนายนนี้ จากการนำเสนอข่าวของสื่อช่องแปดนะคะ หากเราย้อนกลับไปวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หายเป็ด
ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี
โอ้ยเป็ด
ได้มีการเดินทางไปเจอกับนายม็อก หรือลุงม็อกที่เป็นพยานให้กับลุงพล ซึ่งตำรวจชุดสืบสวนได้มีการนำตัวนายม็อก
ใส่พริกตั้งกำนึงพี่น้องเอ้ย พริกสวนไหม
ไปชี้จุด ซึ่งย้อนเส้นทางการเดินทาง ของลุงพลที่ได้มีการไปส่งพระ
พริกสวนเขาปลูกเองเผ็ดเผ็ด
ที่วัดภูกาโรนจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งหลังจากออกจากวัด ได้มีการแวะซื้อของสองตลาด คือตลาดหนองสูงเพื่อที่จะมีการซื้อเงาะ
ปรุงเอง
และตลาดบัวขาวที่ได้มีการซื้อปลาเผา
ไร้สารพี่น้อง ไร้สารพิษ
ซื้อผัก ซื้อขนมโตเกียว และลูกตาล ก่อนที่จะมีการเดินทาง กลับหมู่บ้าน เพื่อช่วยค้นหาน้องชมพู่ โดยตำรวจ ให้ลุงม็อกพาไปชี้จุดอย่างละเอียด เพื่อที่จะเทียบกับคำให้การ ของลุงพล โดยเอาคำบันทึกที่ให้การ ที่พิมพ์ไว้ในกระดาษ เอ สี่ มาเป็นตัวเทียบกับการชี้จุด ในการให้การของลุงพล และได้มีการแวะซื้อของ รวมทั้งเก็บข้อมูล
หนาว
กับคนที่ลุงพลแวะทักทาย โดยลุงม็อกได้บอกว่าตำรวจได้พาตนไปชี้จุด และได้ลงรถไปพูดคุยกับคนที่ได้มีโอกาส และได้เจอกับลุงพล และหลังจากกลับมาจากวัด หลังส่งพระ และจุดสำคัญต่างๆก็จะมี ตลาดหนองสูงที่มีการซื้อเงาะในตอนนั้น รถกระบะของลุงพลได้จอดไว้ข้างทาง คนในรถลงมาจากรถทุกคน แต่ลุงพลได้มีการเดินข้ามถนน ไปฝั่งตลาดเพื่อที่จะได้มีการซื้อเงาะ จำนวนหกกิโลกรัม สองถุงใหญ่จำนวนเงินสองร้อยบาท ซึ่งลุงพลบอกว่าจะข้ามไปซื้อเอง ทุกคนจึงรออยู่ที่รถ หลังจากกลับมาขึ้นรถก็ได้มีการเดินทางต่อไป
นานแล้วไม่ได้กินขนมจีนพี่น้องกินส้มตำ
ที่ตลาดบัวขาว
โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเลย
ในตอนนั้นลุงม็อกบอกว่า เมฆฝนตั้งเค้าฝนใกล้จะตก ลุงพลให้ผู้หญิงรออยู่ในรถ ลุงพลและลุงม็อก ลงไปกันสองคน ไปซื้อของในตลาดบัวขาว โดยได้มีการซื้อของในตลาด โดยได้มีการซื้อปลาเผา ผักสดและขนมโตเกียว และก็ลูกตาล
ของดีดี
ซึ่งใช้เวลารอแม่ค้า ปอกลูกตาลนานพอสมควร รวมเวลาจ่ายตลาด สามสิบถึงสามสิบห้า นาที ก็ได้มีการขึ้นรถ เพราะตอนนั้นฝนกำลังเริ่มลงเม็ดแล้ว จึงไม่มีการจอดแวะซื้อของอะไรอีก จนไปถึงหมู่บ้าน ก็นำของที่ซื้อมา ได้มาแขวนไว้ตรงหน้าบ้านของตามอก รถกระบะของลุงพลได้มีการจอดอยู่ ที่หน้าบ้านตรงเสาไฟฟ้า ลุงพลเดินตรงเข้าในซอยทางบ้านของน้องชมพู่ เพื่อที่จะไปถามความคืบหน้าในเรื่องที่หลานหายตัวไป ทีมผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีก็ได้มีการเดินทาง ไปที่ตลาดบัวขาวอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นตลาดที่ลุงพลแวะ หลังจากที่ไปส่งพระ ที่วัดภูกระโรน ตามคำให้การของลุงพล ตรงจุดที่เจ้าหน้าที่ได้พาลุงม็อกไปชี้จุด ตรงที่ลุงพลได้แวะซื้อของในตลาด ก่อนที่จะมีการเดินทางกลับไปที่กกอก ผู้สื่อข่าวได้มีการเดินทางเข้าไปสำรวจ และพูดคุยกับแม่ค้าในตลาด เพื่อสอบถามร้านที่ลุงพลกับลุงม็อก ได้มีการแวะซื้อของก่อนกลับหมู่บ้านเพื่อช่วยค้นหาน้องชมพู่
โอ้ย
โดยพบว่าร้านปลาทูได้มีอยู่จริงแต่ให้ลูกสาวมาขายแทนไม่เจอแม่ค้าที่เป็นเจ้าของร้านส่วนร้านขายผักก็พบว่าได้มีอยู่หกร้าน
โอ้ยเผ็ด
จากการที่สอบถาม อ้างว่าไม่เห็นลุงพลมาซื้อ ส่วนร้านขนมโตเกียวก็ได้มีการปิดร้านไปแล้ว เพราะเศรษฐกิจไม่ดีส่วนร้านลูกตาล ไม่ได้มาขาย ส่วนร้านปลาเผาก็ได้พบว่ามีอยู่จริง ได้มีการเปิดขายอยู่หน้าตลาด นางสาวสุจิตาว่องไวหรือจอย อายุสามสิบเอ็ดปีแม่ค้าขายปลาเผา ได้มีการเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้แวะมาถามข้อมูล ของลุงพลที่ได้มีการแวะมาซื้อปลาเผาว่า
โอ้ย
เคยมาซื้อหรือไม่แม่ค้าก็นึกไม่ออกว่าคนดังคือใครจึงได้ตอบว่า
เผ็ดจนขนลุก
ไม่ทราบจำไม่ได้ จนกระทั่ง สามถึงสี่ วันก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้พาลุงม็อก มาที่ร้าน แต่ตนยังไม่รู้ว่าชายคนดังกล่าวเป็นใคร ซึ่งได้มีการชี้จุดว่า จุดที่มีการซื้อปลาเผา ที่ร้านของตนจากนั้นตำรวจก็ได้มีการยืนคุยพร้อมกับมีการบันทึกสอบปากคำ แต่ไม่มีการเซ็นเอกสารใดๆพร้อมมีการขอเบอร์โทรศัพท์บอกว่าจะมีการโทรมาขอสอบปากคำเพิ่ม แต่ก็ยังไม่มีใครติดต่อมา แม่ค้าปลาเผาก็ยังได้บอกว่า แม้ว่าตำรวจจะมาถามกี่ครั้ง หรือแม้แต่ทีมข่าวจะมาถามแม่ค้าก็ไม่สามารถตอบได้ว่า ลุงพล ได้เจอกับแม่ค้าหรือไม่ เพราะช่วงนั้นลูกค้าเยอะ ซึ่งแม่ค้าก็แยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร และที่สำคัญลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซื้อของ จะมีการสวมใส่หน้ากากอนามัย จึงยากที่จะแยกลูกค้าได้ ถ้าหากย้อนกลับมาได้ ช่วงนี้ให้ลุงพลกับป้าแตนมาซื้อ ก็คงจะจำได้ จำได้แม่น เพราะว่าลุงพลกับป้าแตนนั้น ดังแล้วและมีคนรู้จักแล้ว ซึ่งการตอบของแม่ค้าอาจจะนำไปเป็นข้อมูลหลักฐาน ไปช่วยในข้อมูลของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่นั้น เพราะว่า สื่อทางช่องแปดก็ได้มีการนำเสนอข่าว ในเรื่องของการซื้อปลาเผา อาจจะมีส่วนในการตอบของแม่ค้า ที่ทำให้สำนวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โอ้ยเผ็ด
ก็เลยได้มีการทำข้อมูลเชิงลึก
ยิ่งกินน้ำยิ่งเผ็ด
ว่าคนร้ายนั้นคือคนที่ซื้อปลาเผา อันนี้ไม่ใช่การชี้นำว่าคนร้ายเป็นใคร เป็นการแค่เพียงนำเสนอข่าวตามสื่อหลักสื่อใหญ่ ที่ได้มีการนำเสนอไปนะคะ
โอ้ยกินข้าวกันพี่น้องเลยเฮ้ยฟังข่าวไปนำอุ้ยลมเย็นๆหนาวๆค่ะ ประมาณสิบเจ็ดองศา ประมาณนี้ค่ะสิบเจ็ดสิบแปดองศาช่วงบ่ายร้อนนี่จะหกโมงแล้วค่ะพี่น้องจะทุ่มแล้ว <coughs> โอ้ยเผ็ดพี่น้องเลยอยากกินก็อยากกินดูผักเลยอือหืออ้วนๆผักกระถินพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายดูส้มตำเด้สุดยอดเลยค่ะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ละว้ายน้ำหูน้ำตาไหลมาแล้ว <coughs> ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องที่ กดติดตาม เสาหกนะคะโอ้ยลมเย็นๆค่ะพี่น้องหนาว ก็ ใกล้ๆครบพันแล้วนะเก้าร้อยกว่าแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆ ซับสไครบ์หลายๆค่ะพี่น้องเด้อมาติดตามหลายๆอาจจะได้ไปไลฟ์สดนะคะ โอ้ยเผ็ดบอกว่าออกพี่น้องเอ้ยเจ็บคอก็เจ็บ ขอบคุณมากมากแล้วพี่น้องเลย โอ้ย บ่เคยกินเผ็ดปานนี้จักเทื่อ พริกสวนพี่น้องคนไทยเขาปลูก ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ใส่ช่องแข็งไว้ อยากกินเผ็ดๆโอ้ยกำ กำบักใหญ่เลย พุ่นน่ะไปซื้อพริกสวนน้องลุงพุ่นน่ะพี่น้อง เผ็ดขนาดอือหือ ก็ซื้อต้นบักดินนี่ล่ะ ต้นละสี่สิบยูโร เดี๋ยวเดี๋ยวไปเที่ยวนี้เดี๋ยวไปซื้อมาไว้อีกค่ะพี่น้องจักต้น เพื่อมันตาย ปลูกจักสองต้นพอดี เวลาเราตัด จะได้เก็บกินพ่อพอดีเนาะ ต้นหนึ่งปงตุ่งหนึ่งโดนตัดนี่นะ อยู่ผู้เดียวหน้าหนาวก็กินได้อืม อืม มันมีหมูกินพี่น้อง ฟันก็ไม่ค่อยมี เสียงข้างบ้านเขาว่ายน้ำเขามีสระว่ายน้ำ เบิ่งข่าวแล้วก็โอ้พี่น้องเอ้ย จดใจจดจ่อเนาะ จะสรุปออกมาได้เนาะ <coughs> ข่าวนี่ ตำบักหุ่งเมืองนอก มะละกอแพง หัวผักกาดแม่หัวเดียวๆตำในหลายหลายพี่น้อง มันออดด้วย ฟ้ามือเขากำลัง ตัดมาใหม่ๆ อืมเบื่อเลย บ่ตายก็เพราะนี่แหละค่ะ เพราะอยู่ไกลตลาด อ๋อนกกระย่างนะ นกตัวใหญ่นี่แหละค่ะมันมากินนกป้า มากัดนกตัวน้อยๆเนี่ยในห้างนี่ตาย ป้าไปฝัง สุดยอดเลย อยู่นี่ นกหลายพี่น้อง กระต่ายน้อยก็แล่นออกมาเล่น หลังบ้าน เพราะอยู่นี่มันติดสวนป่าค่ะ เช้าๆอ่ะมันมีกระต่ายลูกกระต่าย เยอะมากมันจะวิ่งอยู่สวนของป้าเนี่ย มากิน หญ้า เพราะว่าอยู่แถวนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งค่ะพี่น้องมันไม่เบื่อ อยู่คนเดียวนะคะพี่น้องดูนกดูกาดูนู่นดูนี่ไป ที่ดินแถวนี้แพงค่ะเพราะว่ามันสงบมันเงียบ มันไม่เหมือนคนอยากอยู่ในเมือง ในเมืองอ่ะไม่มีใครเขาอยากอยู่ เพราะมันวุ่นวาย ทำไมฝรั่งถึงออกมาซื้อ ที่แพงๆแถวนี้มีบ้านป้าก่อนหน้านี้สิบปีที่แล้ว มีบ้านอยู่แค่สองสามหลังเองเดี๋ยวนี้ขึ้นผึบเลยค่ะ เพราะเขาแบ่งที่ดินแถวนี้ขายแล้วก็ปลูก ถ้าคนไหนมีที่ดินเยอะๆสำหรับที่ปลูกบ้านนะพี่น้องเศรษฐีเลย ถ้าเป็นที่ดิน farmer เนี่ย ไม่ได้รวยมากค่ะเพราะว่าเป็นที่ดินเขาแค่ทำการเกษตร บางคนเขาก็เช่า นะฮะ แต่ถ้า เขาไม่อนุมัติให้ปลูกสร้างนะถ้าปลูกสร้างได้โอ้โหรวยเศรษฐีเลย เพราะที่ดินแพงมากกี่ตารางวายี่สิบตารางวานะตารางวานี่ก็โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้อง บางคนก็ร้อยตารางวา ซื้อหลังสวนไปถึงนู่นตกอืม คนไหนมีที่ มีสวนบางทีก็ ซื้อผ่อนธนาคารนะ ก็ที่ต่างประเทศแพงค่ะ คนที่จะมีบ้านเดี่ยวมีบ้านของตัวเองเนี่ย คนก็ต้องทำงานหนักจริงๆได้สมบัติพ่อแม่แล้วก็ต้องผ่อนนู่นละ ผัวเมียทำด้วยกัน อืม ข้างบ้านนี่เขารวยพ่อแม่เขาก็รวย เขามีบริษัทขายรถยนต์ ทำงานทั้งผัวทั้งเมีย ยังวัยรุ่นอยู่เลย ปลูกบ้านหลังเบ้อเริ่มเลยทีนี้มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆ เขาชอบสงบ ต้นองุ่นป้าอืมนึกว่ามันจะตายไม่ตายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหน่อยก็จะได้เห็นพวงแล้ว แตกใบแล้วค่ะเพราะว่าฝนหยุดตก สองวันนี้ตกตลอดเลยอาทิตย์นี้อากาศร้อน บาร์บีคิวขายดีมากโอ้โห ที่บ้านป้าที่ร้านป้านะ บาร์บีคิวอ่ะ มีประมาณก็เกือบสามสิบอย่าง ทำทั้งวันพี่น้อง <coughs> <coughs> โอ้ยเผ็ด ถึงบอกว่าช่วงนี้ป้าไม่ค่อยว่างนะฮะ ทำงานเยอะ จะได้หยุดก็อีกสองอาทิตย์ได้หยุดค่ะ ดูนะอากาศร้อนๆจะไปหาเก็บปูพี่น้องเลย หยุดหนึ่งอาทิตย์ อย่าไปปิกนิกพุ่นนะแถวฮอลแลนด์พุ่นละ เก็บปูมาไว้กินหนาวๆ ฮ้อน ก็เดือนสิบก็ holiday สองอาทิตย์ ลูกใหม่พาไปเที่ยวสเปนว่าสัน มีแต่บอกซื้อๆจักสิได้ไปบ่ <laughs> ลุงมันเงิน holiday ต้องหกพันยูโรแม่น เอากินหัวแต่มันมันหลายๆ ลุงใหม่สวัสดิการที่ดีเลยพี่น้อง พวกขับรถเนี่ย สวัสดิการดี <coughs> เงินโบนัสต่างหาก เงิน holiday ต่างหากเด้ ทำงานมีแต่ได้ครับได้ ตอนนี้ป้าเพิ่งได้เงิน holiday เงินเดี๋ยวก็ได้เงินโบนัส เงินเงินภาษีกลับคืน เนี่ยคนเฮ็ดงานนะก็สิมีเงินค่ะพี่น้อง ถ้าบ่กินบ่เที่ยวบ่เล่น นี่ก็ซื้อหวย เดือนหนึ่งหลายหมื่นค่ะ สองสามหมื่นขนาดเบาๆเด้เนี่ย สี่หมื่นห้าหมื่น จะบ่รวยเป็นจักเทื่อ <laughs> จมสู่ฟังพี่น้อง โอ้ย อยากจะไปทำฟัน มันยังไม่เปิด ทำฟันอ่ะ เมืองไทยอ่ะ ดี ต้องเลือกหมอนะฮะ <coughs> เออมีคนไทยไปฉีด วัคซีนมาแล้วพี่น้องไม่มีอาการอะไรเลย เดี๋ยวป้าจะไปฉีดวัคซีนแล้ววันที่ห้าเนี่ย ย่านขย่าน เขาเรียกอะไรไฟเซอร์ บ่มีอาการอย่างเลย ตกใจ โอ้ยเผ็ดบ่บ่ออกพี่น้องเอ้ย เอาทักทายกันเท่านี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ กินข้าวแล้วหนาวค่ะเดี๋ยวจะเข้าข้างใน นี่มันสิทุ่มหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆสวัสดีมากมายค่ะรักมากมายนะคะ ว่างค่อยไลฟ์สดกันเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กันเด้อ ขอบคุณมากมายค่ะ